ທີຕື່ມເງິນເນາະ ວິທີຕື່ມເງິນເນາະ ເຮົາກໍເຂົ້າມາແອັບ แอปมัน Unitel แอปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอปนะมัน Unitel ตัวนี้เนาะ เข้าไป กดเข้าไปเนาะ เวลา <laughs> เวลากดเข้าไปแล้วมันจะให้ใส่อันน่ะ เบอร์โทร เนาะ เอาใส่เบอร์โทรที่เราจะเติมเราจะเติมเบอร์ใดเราก็ใส่เบอร์นี้เนาะ ตัวอย่างคือตัวนี้นะเราต้องใส่สองศูนย์ขึ้นหน้าก่อนเนาะใส่สองศูนย์ขึ้นหน้าก่อน สองศูนย์ เก้าหกสี่ห้าหนึ่งสองสองสามอันนี้เบอร์เบอร์เบอร์นะข้าพเจ้าเนาะสมมติว่าอยากเติมเบอร์ใดก็เป็นเบอร์นี้ออกเนาะเติมเบอร์ใด รหัสผ่านเป็น รหัสผ่านเป็นตัวนี้รหัสผ่านเนาะ ตัวนี้รหัสผ่าน ตีรหัสผ่านตัวนี้ใส่เนาะ แต่รหัสผ่านคือกันเบิดเราตั้งคือกันเบิด Unitel ขีดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหลังจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบเลยเนาะกดเข้าสู่ระบบเลย กดปั๊บ ก็จะเข้ามาเราก็จะเบิ่งเงินเราเนาะเราจะเห็นว่า เรามีเงินอยู่ สามพันเก้า เนาะ อินเทอร์เน็ตเรา มีอยู่ พันหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบ ถือว่าเหลือเฟือเนาะ วิธีเติมเงินก็แม่นว่า เข้าตัวนี้เนาะ เติมมูลค่าโทรนี่ เติมมูลค่าโทรเข้าไป เนาะหลังจากนั้นแล้วก็กดอ่าเติมเงิน เนาะ ปั๊บเข้าไปเนาะวิธีเติมเงินมีอันน่ะสองแบบ เนาะ แบบที่หนึ่งเป็นป้อนรหัสใส่เนาะตัวเบอร์โทรมันมันมันป้อนออโต้แล้วเนาะเวลาเราป้อนรหัสเติมเงินใส่เวลาเราขูดบัตรเนาะป้อนรหัสเติมเงินอยู่นี่ใส่เนาะ ใส่ห้องอันน่ะใส่นี้ เนาะ วิธีสองแม่นว่าสแกนเนาะเข้านี่ก็ได้ แล้วเราขูดบัตรมาแล้วมันจะมีให้สแกนกดตัวนี้เนาะ หลังจากนั้นก็เอาบัตรมาแล้วก็เราก็สแกนแบบนี้ สแกนแล้วแล้วก็กดอันน่ะ เติมเงินมันก็เข้าเลยเนาะ หรือว่าเขาบ่อยากเติมก็เติม ยู บี เซเว่น ก็ได้เนาะ หลังจากเราเติมแล้วแล้วก็ เราต้องมาตั้งเน็ตอีกเนาะเราเวลาเราเติมแล้ว อันนี้ตัวนี้เป็นวิธีตั้งเน็ตเนาะ นี่ตัวนี้เนาะ Data Package หลังจากเราเติมแล้วเรามีเงินอยู่นี่แล้วเนาะเราก็มาตั้งหน้าแพ็กเกจนี้ เนาะ กดเข้าไป เนาะกดเข้าไปแล้วก็เลือก เลือกตัวนี้เนาะ เอ็ม สิบ สามสิบ วันเนาะเลือกตัวนี้ลงกดตัวนี้ลงทะเบียนแล้วก็ จบเลยเนาะกดปั๊บ ยืนยัน เนาะก็ถือว่าสำเร็จเลยเนาะแล้วก็ออกได้ปกติเนาะ